สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม
พวกเรากลุ่มพาเบิงวันนี้นะคะเรามาถ่ายวอลงานสุวินทวินหา
ผ้าเบิง ครับผม
เราไปดูกันเลย
ไปกันเลย
งานสุบินถวิลหา หรือ Highest Dream หมายถึงความฝันอันโหยหา จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุม เอ็ม ยู สามร้อย ตึกวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นโปรเจกต์ Music Presentation ของนิสิตชั้นปีที่ สาม หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาดนตรีศึกษา วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา สองศูนย์สองศูนย์สามสองสอง การนำเสนอผลงานทางดนตรีค่ะ
บางคนออกล่าตามหาความฝันบนโลกอันกว้างใหญ่ คนบางคนตามหาโอกาสมุ่งหารางวัลมากมาย คนบางคนตามหาความหมายของความรัก หวังที่จะมีรักที่สวยงาม ใครหลายคนเฝ้ารอสักวันจะมีชีวิตสมบูรณ์ สู่จุดหมายเริ่มเดินตามเสียงข้างใน มุ่งไปหนทางเพื่อค้นหาสู่เป้าหมายขอท้าทายโชคชะตาไม่ยอมจำนนใดๆปลายเส้นทางอาจโรยด้วยกลีบดอกไม้สดสวยคอยโอบอุ้มจิตใจ หรืออาจไม่มีแสงไฟที่ปลายทางไม่มีแม้ความฝันที่รออยู่
และในตอนนี้ในเวลานี้ล่วงเลยมานานเป็นปี ที่ดวงดาวได้เป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่ คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่งตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
มึงมาทำไม
มาอวยพรพวกมึงไง
มึงเอาพวงหรีดมางานแต่งกูเหรอ
มันดอกกุหลาบนะ
มึงวันตีนปะ มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยนะ
โชว์โชว์กลับไปก่อนนะ
อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดี ที่รอให้เธอจำ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะฮะวันนี้นะฮะ
บ้านที่เห็นนี่ก็ยังเป็นบ้านถึงสีสมสร้างมาจากใสกะสร้างพ่อแม่แก่เฒ่าเพิ่นกอดเอาบ่วางบ่ผมทำกลางใส่ใหญ่พ่อครัวกับเขาอีแม่ยังแซ่บคือเก่าตำลึงเครือเก่ายังทันทิ้งหัวหมาปากแดงยังแกงหากแกงหัวก็จำได้ตัวมือที่เฮากลับมา
จนไผเป่าคอยมักเจ้าเจ้าก็เปลี่ยนคนหักคอยก็เลยอกหักมักคนคือเจ้าย้ำใจเศร้าบ่มัวเมาดอกลาถอยออกมาก็ได้บ่ไปยุ่งเกี่ยวนำความจำที่เธอทำให้เจ็บฉันต่างขอเก็บไว้เป็นบทเรียนเธอมันเจ้าชู้พันเสียนฉันจึงขอเปลี่ยนนี่มารักตัวเองเล่งเล่งเต็งผู้เล่งเต็งเล่งเต็งเล่งเล่งเต็งผู้เล่งเต็งเล่งเต็งคันว่าเบ่อยครั้ง ที่ใจมีความรัก และบ่อยครั้ง ต้องเสียน้ำตา ผิดหวัง จนใจจะอ่อนล้า มองหา แต่ใจไม่เจอ ไม่สลายไม่แค่ตา ศรัทธาในความรักนั้นเลือนลอย
เจอทุกนาที มีใครสักคนบอกฉันเมื่อตอนสิบขวบ ว่าการเติบโตจะทำให้ฉันเจ็บปวด ฉันจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีแต่ใครคนนั้นไปไหนไม่รู้ตอนนี้
จุดเด่นนะครับ งานมีการแสดงการแสดงดนตรีที่ไพเราะนะครับ แล้วก็ มีการแสดงละครที่ดีครับ มีเอฟเฟกต์ แสงสีเสียงโอเคครับ
ส่วนเรื่องความประทับใจครับ ประทับใจที่ละครเวทีนี้ใช้การเล่าเรื่องเป็นการเอาบทเพลงมาต่อกันเรื่อยๆแทนการเล่าเรื่อง ทำให้สามารถเข้าใจละครได้มากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับจุดด้อยนะครับ ในตอนเข้างานมีการ แบบว่าวุ่นวายมากเกินไปครับ แบบว่าจัดการในการเข้างานไม่ค่อยดีครับ ในส่วนของการแสดงคนร้องบางคนมีการเสียงผิดคีย์เล็กน้อยครับบางที
สิ่งที่สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ ผมมองว่าตั้งแต่เข้างานครับก็คือ จุดลงทะเบียนที่เขาบอกว่าหาใบลงทะเบียนไม่เจอครับ นี่ก็ ทำให้แบบเออต้องมารอว่า มันต้องรออีกนานแค่ไหนครับ แต่ว่าในส่วนของเนื้องานเนี่ยผมมองว่า ก็ออกมาดีครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็คือ บางทีเสียงนักร้องจมไปกับเสียงเพลงครับ มันทำให้แบบแทนที่เสียงนักร้องอ่ะจะเด่น เด่นแบบชู แต่กลับกลายเป็นว่าแบบ โดนเสียงดนตรีกลบหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แก้ไขครับ
ค่ะ ความประทับใจนะคะ รู้สึกประทับใจตัวละครค่ะ รู้สึกว่าเล่นเข้าถึงบทบาทได้ดีค่ะ
จุดเด่นจุดด้อยนะคะ จุดเด่นแสงสีเสียงอลังการทำให้เราจดจ่ออยู่กับโชว์นั้นทำให้เราสนุกกับโชว์นั้นค่ะ จุดด้อยคือเสียงดนตรีดังเกินไปกลบเสียงนักร้องบางทีค่ะ
ค่ะและก็ข้อที่ควรปรับปรุงหรือแก้ไขนะคะก็จะเป็นช่วงแรกเลยค่ะตอนเข้างาน เอ่อช่วงลงทะเบียนที่อาจจะล่าช้านิดหน่อยค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่แสดงอยู่ในงานเสียงดนตรีจะเสียงดังกว่านักร้องนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ข้อคิดจากการแสดงนะคะ การหลอกเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเพศไหนก็ควรได้รับความรักค่ะ
พวกเรากลุ่มพาเบิ่งขอจบการวอล์กไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ